เราจะทำดีที่สุดนั่นแหละ เราจะตายกับคุณงามความดี เราไม่ตายกับความชั่วนี่ นั่นดีตัวนี้จะต้องดีที่สุดในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นด้วย ใครจะทำก็ทำใครไม่ทำเราก็ไม่เข้าไปเข้าใกล้ เพราะเอาใจวัดกันเลยนะ ใครจะมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ต้องเอาใจวัดด้วยความเคารพ ไม่มีคำว่า ขอร้อง ไม่มีคำว่าที่จะให้อย่างนั้นให้อย่างนี้แต่ให้โอกาสทุกคนด้วยใจตัวนั้น แต่เคารพ ในพระพุทธศาสนา ก็ต้องมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ เหมือนหลวงปู่หลวงตารูปนี้ที่มันถึงจะถูก นี่เห็นไหมล่ะเวลาพ่อพูดขึ้นก็ว่าเราด่าลูกด่าเต้า น่ะงอเหมือนกับ ลูกไอ้ต้นแดงนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะบิดเบี้ยวก็อย่างนั้น อย่างนั้นก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ไม่ได้ ลูกศิษย์หลวงปู่นี่ต้องต้องละชั่วทำดี อย่าเอาทิฏฐิมานะของตัวเองมาใช้นะลูกนะ ความคิดนั้นเลเป็นทิฏฐิมานะความคิดนั้นเลเป็นพยามารความคิดนั้นเลเป็นพวกสัตว์เดรัจฉาน เอาความคิดก็คือเอาธรรมเอาวินัยตอนนั้นเป็นความคิดนั้น ไม่งั้นพวกเราก็เป็นสัตว์เดรัจฉานตนหนึ่งนั่น โกนหัวนุ่งผ้าเหลืองแต่ร่างไอ้ร่างเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละ ผ้าเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉานเต็มโลกเต็มสงสาร ไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าเลยถ้าเป็นพระเหลืองห่ม มนุษย์ย่อมที่จะรู้บุญรู้บาปไม่กล้าทำชั่วด้วยประการทั้งปวง พระเจ้าอย่าใช้เงินใช้ทองนะลูกอย่าจับเงินจับทองนะ นี่นน่ะสารพิษพ่อห้ามนะลูกนะยอมไหมล่ะถ้าเป็นมนุษย์แท้ต้องยอมฟังและปฏิบัติตาม อันนี้ไม่ใช่มนุษย์ที่ นั่นร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเอาผ้าเหลืองห่มไว้ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้น ไม่มีความเคารพยำเกรงในพระพุทธเจ้าเลย นานด้านเพราะไม่รู้บุญไม่รู้บาปพวกนี้ พวกนี้ลาภสักการะเยอะนะ หนูก็เห็นนี่ ก็นั่นก็เตรียมตัวลงมหาเวจนลุกร่วมกันได้เลย อย่ามาพูดนะอย่าว่า อาจารย์ของอีชันนี่เป็นพระอรหันต์โน่นอาจารย์ของผมเป็นพระอรหันต์โน่น ให้คะแนนกันดิ พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่มหาวินิพพานเอง ให้คะแนนกัน พวกเธอเป็นพระอรหันต์หรือไง อยากเป็นพระอรหันต์ก็ต้องเดินตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิไม่ใช่เหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจักไม่ว่างจากพระอรหันต์อานนท์ เป็นพระธรรมไหมล่ะเป็นพุทธวจนะไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน อย่างนี้พวกเราไม่ปฏิบัติตามมรรคแปดศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิแล้วจะทรงมรรคทรงผลได้ยังไง จะจับเงินจับทองอยู่จะทรงมรรคทรงผลได้ยังไง ใช้จ่ายเงินทองอยู่จะทรงมรรคทรงผลได้ยังไงกินข้าวตลอดเวลาก็ จะทรงมรรคทรงผลได้ยังไงเพราะศีลไม่วิสุทธิ หรือก็จะค้าน นั่นเรื่องของเรื่องมัน แต่ใจเป็นมนุษย์ย่อมที่จะเคารพพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย คือผู้เป็นพ่อที่ ถึงจะเป็นลูกดีได้ นี่มันเป็นลูกเปรตลูกผีลูกอาปีลูกสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างนั้น เราไม่เข้าไปก้าวก่ายหมู่คณะครูบาอาจารย์นะพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เลิศที่ประเสริฐพระที่ดีที่เป็นพระอริยะ เป็นมนุษย์เทสาธุยกไปหนึ่งก้อนหนึ่งก็หม่อม อันนี้ยังไม่เคยเห็นดิ อย่างนั้นเดี๋ยวก็อย่างนั้นอย่างนั้น นั่นเลยพูดให้ฟัง นั่นใกล้แล้วนี่เทศกาล การกฐินก็ใกล้จะหมดแล้วนี่ นี่ใกล้แล้วนี่เดี๋ยวนี้ก็สิบสามค่ำ สิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำนี่ก็หมดแล้วนี่ นั่นก็เป็นวันลอยกระทงในประเพณีนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ ประเพณีอ้าวประเพณีที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็สาธุนะลูกนะ แต่ประเพณีที่เป็นบาปอกุศลอยากหากระทำ ก็เหมือนประเพณีของพระรับเงินรับทอง ประเพณีของพระใช้จ่ายเงินทองประเพณีของพระ สร้างเครื่องรางของขลัง ประเพณีของพระ สร้างพญานาคไว้กราบไว้ไหว้ประเพณีของพระเทศเรียเทศเรียเทศเสียงอุ้ยเยอะ ประเพณีพวกนี้เป็นประเพณีทำลายศาสนา เป็นประเพณีที่อัปปีที่สุดหลวงปู่กล้าพูดอย่างนี้ เป็นประเพณีของผู้ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองแต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาไม่มีความเทิดไม่มีความรักเคารพเทิดทูนในพระพุทธเจ้า พวกนี้เป็นมหาโจรทำลายโคตร เง่าเราก็พระพุทธศาสนาเรา ดูเข้าใจยัง นี่ศาสนาพุทธจะถูกพวกนี้แหละโค่นทำลายลง ไม่เหลือเชื่อ นี่มันก็โค่นมาหลายกี่ปีแล้วนี่ลูกก็เห็นอยู่นี่ แต่พวกเราก็เพิกเฉย วัดสมเด็จกาก็ไปโค่นด้วยกันที่ หาเรื่องหาราวโค่นพระพุทธศาสนาร่วมกัน ไหนใครบอกว่าเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา หลวงปู่เห็นแต่พวกมหาโจรโค่นพระพุทธศาสนาตลอดตลอด ไม่เห็นว่าเคารพธรรมเคารพวินัยเลยนู่นไปเคารพเครื่องรางของขลังนู่นไปเคารพพญานาคนู่นเคารพเจ้าพ่อเจ้าแม่นู่น นั่น เป็นอย่างนั้นไปเคารพเงินเคารพทองนู่น สารพัดที่จะทำเราพูดให้ฟังแค่นั้นนะแล้วมันก็ไปก้าวไก่นะเหลือแต่ใครจะทำชั่วหรือดีแต่หลวงปู่จะทำดีจนถึงวาระสุดท้าย สิ่งที่อปีหลวงปู่เลิกนานแล้ว เลิกตั้งแต่ จำความได้โน่นไม่มีสิ่งที่อปีเกิดขึ้นอีกนะ มีแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไปตลอดไปจนถึงปัจจุบัน และจนถึงวันหลวงปู่สิ้นลมโน่น